สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KATHOEIREACT วันนี้เรามาศิลปินหน้าใหม่เต็มตัวเลย NuNew แต่ก่อนทุกคนจะคุ้นหน้าในคราบนักแสดงใช่ไหมทีนี้เขามาเป็นเพลงแล้ว ของเขาเลยซิงเกิลแรกในการเดบิวต์เป็นศิลปินนะคะ หมอนอิง Anything Official MV ด้วย ปล่อยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โอเค เริ่มเลย วิฉากสวยเนาะ สวยมากเลย อยากเห็นวงการเพลงไทยทำแบบนี้เยอะๆ โอ๊ยทำไมฉัน อ๋อ เอลลี่ เฮ้ย น้องน่ารักอะทุกคน เฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่นะ กลิ่นอายเคป๊อปก็แอบแฝงอยู่นะ สวยอ่ะ เจ้าหญิง princess มากค่ะ เสียงละมุนนะ อันนี้คือเรือกระดาษปะ
ใช่ใช่
เรือกระดาษ เรือกระดาษ อ๋อหิ่งห้อย
ความรักฉันเป็นของเธอ
นี่ว่าหลายๆคนชอบ mood เพลงแบบแนวนี้นะ คือภาพมันจะดูแบบ slow slow สบายๆ เห็นปะ มันจะคุมโทนแทบจะทั้งหมดใน MV เพลงเนี้ย มันจะได้เข้ากับเนื้อเพลงเนื้อหาเพลงโทนเสียงของ NuNew เอง
CGI ก็จุกอยู่นะ
เฮ้ยจุกนะ นี่ว่าตัดจุกนะ แก costume มันน่ารักไปปะ มันเหมือนเจ้าชายกับเจ้าหญิงแบบท่องเที่ยวในโลกของแบบของเราสองคนอะ
ใช่มันคือโลกแห่งความฝัน
อ๋อหมอนอิง
อ่า
หมอนอิง โลกความฝันเนาะ แล้วน้องสวยขึ้นเนาะ น้องโตขึ้น สวยขึ้น สวยขึ้น เป็นเอกลักษณ์มาก คือใครเห็นปุ๊บ เออ นี่แอลลี่
อาจยังไม่ใช่ที่รักแค่ฉันได้รัก
วันนี้คือเคแบบ เคป๊อปสไตล์สุดๆ แต่เท่นะ เท่นะ ด้วยความที่ว่าคนไทยเราหน้าเอเชียนึกออกปะ ก็คนเกาหลีก็เอเชีย โครงหน้ามันก็จะคล้ายๆกัน คนไทยหน้าเหมือนคนเกาหลีเยอะนะ แล้วพอมาแต่งปุ๊บมันก็จะแบบได้ feel แล้วซึ่งคิดว่าหลายๆคนชอบ
แต่ละเซต
เวอร์ สวยเวอร์ แล้วคือความเรื่องนางเอก MV อ่ะ คือโทนเนี้ยมันเข้ากับน้องแอลลี่มาก คือน้องมีความแบบเป็นเจ้าหญิง ตัวน้อยๆแบบ แล้วหน้าน้องแบบว่าหน้าหวานอ่ะ คือมันเหมาะกับเพลงนี้มากอ่ะ แต่บางครั้งน้องก็แอบดู swag นิดนึงนะ ส สดใส สวยงามค่ะ ช่วยกันแบบว่า support น้องเยอะๆนะคะ เราอยากเห็นในเพลงไทยแบบทำแบบเนี้ยเยอะๆ CG อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอ่ะบ้านเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก แค่สนับสนุนเยอะๆ โอเค
แค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย
สวยเนาะสวยเนาะฉากนี้สวยเนาะ หวานละมุน อันนี้เป็นสวนจริงๆปะหรือว่า CG ทั้งหมดเลย ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมจุก อ้าวนี่นิวนูนิวหายไปไหนแล้ววะ เธอ อ๋อ เป็นฝันที่สวยงามมาก อุ้ย เธอแมว เออถ้าฝันอย่างนี้แล้วแบบฝันอย่างนี้ทุกวันตื่นมาก็อารมณ์ดีนะ <laughs> เออโอเค เจ้าชายในความฝันที่แบบเจอกันในชีวิตจริงหรือเปล่า อ่ะ โอเค จบแล้วนะคะกับ MV เพลงซิงเกิลแรกของNuNewที่แบบว่าเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยที่น้องได้โชว์ผลงานความสามารถอีกอย่างหนึ่งของน้องร่วมกับน้องแอลลี่ซึ่งแบบ ชอบความแบบความหวานของนางเอก นะทุกคนก็อย่าลืมไปสนับสนุนน้องNuNewเยอะๆนะคะอยากให้ศิลปินไทยทุกคนแบบได้รับการสนับสนุนเยอะเพราะก็รู้สึกว่ามันของเราก็ดีเหมือนกันจริงๆกอยแบบดูแล้วแบบมันแล้วเพลงมันติดหูด้วยเพลงมันช้าออกแนวช้าๆเข้ากับ MV โอเคจบแล้วนะปรบมือ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง KATHOEIREACT ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ